รายการอาหารวันนี้ พาไปทำแกงพุงปลาหรือว่าแกงไตปลา ของคนปักษ์ใต้ แกงไตปลานี่เขากินกันกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่ากับขนมจีนมีผักเนาะ ร้อยจานนี่ เป็นอาหารประจำภาคเลย บ้านไหนไม่เคยกินเนี่ยค่ะ ไม่ใช่คนใต้แล้ว ถ้าคนใต้นี่อาหารหลักเลยคือว่าแกงไตปลาอย่างอื่นไม่มีไม่ฟื้อนี่มีแกงไตปลาสักถ้วยนี่ กินได้ทั้งบ้าน ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะว่าจะใส่อะไรมั่ง ส่วนผสมที่ใช้เรื่องเราต้องไปเตรียมไตปลาไว้ก่อนหนึ่งขวดแล้วก็น้ำเปล่า น้ำที่ใช้แกงหน่อไม้ซื้อตามที่ชอบใส่เท่าใดก็เท่านั้นแหละ ลูกเขือฟักถั่วฟักยาวเนื้อปลาทูปลาย่างปลาโอ ปลาอะไรก็ได้ที่อยากใส่ มะขามเปียก หัวหอมแดงสักสองหัว ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้จำเป็นเพราะว่าต้องใช้ดับกลิ่นคาว แล้วข้าวส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือกะปิคือเคย เพราะว่าแกงปักใต้ต้องใส่เคยยังไงก็ต้องใส่เคย ถ้าไม่มีเคยกันก็ไม่เหมือนแกง ส่วนผสมของเครื่องแกงแต่ว่าต้องตำเอง เขาเตรียมครกก็ไว้ ใช้กระเทียมไทยสักหนึ่งหัว พริกแห้งสักยี่สิบเม็ด อาจจะไม่เผ็ดนะแต่ว่าถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ไปสักสี่สิบ หอมแดงสองหัว พริกไทยขาว สักหนึ่งช้อนชาพริกไทยดำอีกหนึ่งช้อนชา ผิวมะกรูดสักหนึ่งลูก ตะไคร้สับหนึ่งต้น ไคร้อันไคร้ ขมิ้นอีกหนึ่งแหง พอเดี๋ยวเตรียมของขอบแล้วก็ เริ่มเลยเริ่มทำเครื่องแกงก่อนกันแหละถ้าไม่เตรียมเครื่องไว้ก็อย่างอื่นว่าได้ทำไหม เข้า เริ่มทำเครื่องแกงก็ใส่กระเทียมพริกแห้งหอมแดงพริกไทย ข้าวพริกไทยดำลงในครก โคลกให้ละเอียด พอโคลกละเอียดดีแล้วก็ค่อยใส่ผิวมะกรูดลงไปแต่บางคนไม่ชอบเขาไม่ต้องใส่นะผิวมะกรูดบางคนก็กินแล้วเขาบอกว่า ไม่ร้อย ใส่ตะข่ายซับหั่นให้เป็นฝอยนะไม่งั้นถ้าซับใส่ลงไปแล้วมันตำยากมันไม่ค่อยแลกกว่านั้นหั่นในละเอียดก่อน หั่นเป็นฝอยแล้วก็ใส่ขมิ้นลงไปหนึ่งแหงอย่าใส่มากนะขมิ้น ตำเครื่องแกงทั้งหมดไอ้ละเอียดเข้ากันได้ดีแล้วคือให้มันละเอียดนะเม็ดพริกเม็ดดีเปียนก็ให้ละเอียดให้แลกไม่ใช่ว่าดูเป็นเม็ดเม็ดอยู่อีก พอเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียม น้ำแกงน้ำผงปลาทีนี้ก็ตั้งหม้อใส่เกลือ ต้ม ทำความสะอาดหน่อไม้ก่อนส่วนที่เราเอามา หน่อไม้ถ้าเราซื้อหน่อไม้มาใส่เราก็ต้องทำความสะอาดลวกถ้าเป็นหน่อไม้สดเราก็ต้องลวกต้มเกลือก่อนล้างให้สะอาด แต่ถ้าหน่อไม้ปี๊บเราก็ต้องลวกมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีกลิ่นติดมามันจะทำให้มันรสชาติเหม็นหืน เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปเตรียมปลาย่างถ้าซื้อปลาที่ย่างมาแล้วเราก็ไม่ต้องย่างอีก แต่ถ้าเรายังไม่ไม่ย่างทีเราก็ต้องไปย่างให้เสร็จเรียบร้อยย่างแล้วก็แกะเนื้อปลาใส่จานวางเอาไว้ ส่วนปลาที่จะใช้นี่จะใช้ปลาทูปลาโอ้ปลาสำลีหรือปลาอะไรก็ได้ที่ชอบ เราชอบกินปลาไหลเราก็ใส่ปลานั่นนะ แต่เนื้อปลาเราต้องย่างให้สุกก่อนอย่าใช้เนื้อปลาที่ใส่ลงไปแล้วมันแหลกนะ ถ้าใส่แล้วเนื้อปลามันแหลกเละมันนิ่มๆแหละๆมันไม่ลอย พอเจียมเครื่องแกง เจียมผักเจียมปลาเสร็จแล้วต่อไปเราก็ไปเจียมน้ำปลาน้ำผุงปลา เจียมน้ำผุงปลาเราก็ต้องไปตั้งหม้อต้มน้ำผุงปลาเราก็ต้องใส่เครื่องดับดับผุงปลาผุงปลามันคาวนะ มันเหม็นคาวก็ต้องใส่เครื่องดับคาวลงไปก็มีทั้งหอมแดงทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูด ฉีกทุบใส่ลงไปใส่มะขามเปียกไปนิดนึงมันเป็นเคล็ดใช้ในดับกินคาวได้ หรืออาจจะช่วยให้รสกินคาวลงแต่ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเดี๋ยวรสเปรี้ยวมันจะไปนำ จากนั้นเราก็ต้มน้ำผุงปลาให้เดือดพอเดือดแล้วเราก็ยกลงกรองกรองเอาเศษกลางเศษสกปรกเศษขี้ปลาเศษอะไรที่มันอยู่ข้างในออกให้เหลือแต่น้ำใสๆเอาไว้แล้วตอนกรองเราไม่ต้องเทจนหยดสุดท้ายเราต้องเลือกติดก้นหม้อไว้เพราะในตะกอนมันจะเลือกอยู่ในก้นหม้อ เสร็จแล้วก็แยกวางเอาไว้ ต่อไปพอได้เครื่องขอบน้ำขอบแล้วเราก็ไปตั้งหม้อไหมนะเราต้องแยกหม้อดังแล้วเราต้องแยกวง เราต้องตั้งหม้อไหมใส่น้ำใส่น้ำลงไปหรือถ้าเรามีน้ำซุปน้ำอะไรเราก็ใช้เป็นน้ำซุปก็ได้ ใส่น้ำลงไปต้มไหม เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่ตำเอาไว้ใส่กะปิ กะปินี่เราต้องดูนะอย่าใส่ให้เยอะว่าเครื่องแกง เราต้องใส่ไว้สักครึ่งนึงของเครื่องแกงนะเครื่องแกง ช้อนหนึ่งเราใส่กะปิสักครึ่งช้อนเดี๋ยวเกิดกะปิเค็ม ผงปลาก็เค็มอยู่แล้วกะปิเค็มเข้าไปอีกไม่ต้องกินกัน คนให้เข้ากัน แล้วเครื่องแกงกับกะปิก็คนกันให้เข้ากันให้ละลายน้ำเสร็จแล้วเราก็ใส่ไตปลาที่ต้มไว้ เราก็ใส่ผัก ใส่เนื้อปลาย่าง ใส่ใบมะกรูด แต่ถั่วฝักยาวให้ใช้ตอนล่างก็ได้มันจะได้กรอบสักนิดพอเดือดผุงในถีแล้วเรื่องมะเขือสุกแล้วอะเราก็ปิดไฟ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เห็นไหมว่ามันไม่ยากเลย แต่ถ้าเราไปซื้อไตปลาสำเร็จรูปมาแล้วหรือพริกแกงสำเร็จมาแล้วเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาทิมเอง แค่เราเอามาผสมผสมใส่เครื่องตำใส่หม้อตำแค่นี้ก็เสร็จ ลองกลับไปทำดูนะชอบแบบไหน ส่วนเรื่องรสชาติจะเผ็ดไม่เผ็ดนี่มันอยู่ที่คนชอบถ้าเราชอบแบบเผ็ดเราก็ต้องใส่พริกให้เยอะเข้าไว้ พริกนำ ทำเสร็จแล้วก็เตรียมพร้อม ทำอย่างอื่นเป็นเครื่องเคียงมีกับผักนอพร้อมก็กินได้เลยร้อย ร้อยจานขอบอก